การที่ได้รู้ว่าคุณมีอนาคตที่ดี มีทั้งเงิน ความสำเร็จ และความโด่งดังรออยู่เนี่ย มันช่างดีเสียเหลือเกิน แต่พอต้องกลับมาอยู่ปัจจุบันมันก็หมดสนุกทันที ห้องใต้หลังคาทุกๆห้องก็มีความลับซ่อนอยู่ทั้งนั้นแหละ แต่อดัมไม่รู้หรอก เพราะเขาไม่ค่อยจะขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาบ่อยมากนะ ขึ้นไปก็แค่เอาของเก่าไปใส่เพิ่มเท่านั้น แถวนี้มีกล่องเยอะเสียเหลือเกิน เขาพยายามที่จะหาช่องว่างเล็กๆให้ได้สักที่หนึ่ง ห้องใต้หลังคาของอดัมนั้น ดูเหมือนกับร้านขายของเก่าไม่มีผิด มันมีของทุกๆอย่างเต็มไปหมด มีทั้งเทป มีทั้งซีดี ของพวกนี้ไม่มีใครใช้มาหลายศตวรรษแล้ว นี่แว่นตาอะไรกันเนี่ย ฉันว่าฉันดูเหมาะกับแว่นนี้ดีนะ เลือกได้ดีเลยอดัม แต่ได้เวลาออกไปจากห้องใต้หลังคาแล้วล่ะ ทางออกอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ดูเหมือนว่าอดัมจะพยายามมองโลกผ่านแว่นตาอันใหม่ของเขาซะแล้วล่ะ แต่ว่าเขาควรจะระวังเอาไว้นะ น้องชายของเขานั้นโยนของเล่นไว้ทั่วบ้านเลย เอ้า โอ้ย คงจะเจ็บน่าดูเนาะ อดัมตัดสินใจที่จะถอดแว่นออก แล้วทันใดนั่นเอง เฮ้ย ฉันกลับเข้ามาอยู่ในห้องใต้หลังคาได้ยังไงกันเนี่ย นี่นี่ฉันเดินละเมอหรือเปล่าเนี่ย ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ อดัมออกไปทางเดียวกับจากที่เขาเพิ่งจะใช้ไปเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันรถของเล่นที่ฉันเพิ่งจะสะดุดล้มนี่นะ อ่า ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ แว่นอันนี้แสดงอนาคตให้ฉันเห็นนี่เอง เจ๋งเป้งไปเลย แซนลี่กำลังนั่งรอเจ้าชายของเธออยู่ เธอกับอดัมมีเดทสำคัญในวันนี้ เพราะนี่เป็นวันครบรอบหกเดือน พวกเขาก็ได้ไปฉลองกันที่ร้านอาหารสุดหรูหรา เจ้าชายของเธอจะต้องมีเหตุผลที่มาสายแน่ๆ สงสัยว่าเขากำลังหาของขวัญให้เธออยู่นะ อดัมมาถึงแล้ว เขาอดใจรอไม่ไหวที่จะพูดคุยกับแว่นอันใหม่ของเขา แต่ว่าแซนลี่จะยอมให้เขาพูดอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มีแค่อย่างเดียวที่อยู่ในใจของเธอ การฉลองครบรอบของพวกเขานั่นเอง และนี่ก็คือของขวัญสำหรับเนื้อคู่ของเธอ โอ้ย ดูเหมือนว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่แล้วล่ะ นอกจากอดัมจะมาสายแล้ว เขายังลืมของขวัญอีก แซนลี่ไม่มีวันให้อภัยเขาแน่ โชคดีที่เขาสามารถถอดแว่นออก แล้วกลับมาอยู่ในปัจจุบันได้ทุกเมื่อ แล้วตอนนี้เขาก็จะแก้ไขทุกๆอย่างได้ เขาจะไปให้ทันเวลา เขาจะซื้อดอกไม้สวยๆ พร้อมกับของขวัญวันครบรอบไปให้กับแซนลี่ด้วย เธอจะต้องมีความสุขมากแน่ อย่างนี้ค่อยดูเหมือนกับเดทที่ perfect หน่อย <laughs> แค่มีแว่นแบบนี้ โลกทั้งโลกก็กลายเป็นของอดัมไปแล้ว แต่ต่อให้เขามีพลังพิเศษ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ต้องทำการบ้าน เธอจะต้องเตรียมเขียนรายงานเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเธอจะสอบตก ส่วนแซนลี่นั้นกำลังทำความสะอาดอยู่ แต่ว่าเธอนั้นเงียบกริบ เธอก็เลยไม่ได้รบกวนเขา เธอก็แค่ต้องปัดปัดขี้ฝุ่นออกจากตู้ แต่ว่าการทำความสะอาดนั้นยุ่งยากมาก ถ้าเกิดว่าคุณเหม่อลอย สิ่งแย่ๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ โอ้ย แจกันอันสวยงามของแซลลี่แตกซะแล้ว แถมมันยังเป็นของขวัญจากคุณย่าของเธออีกด้วย แซลลี่รู้สึกเสียใจมากๆแฟนที่ดีจะไม่ยอมปล่อยให้แฟนสาวของเขาเสียใจแบบนี้ได้หรอกเขาคิดออกละเขาจะใช้แว่นตาของเขาอย่างนี้เขาก็หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้ง่ายๆแซลลี่ถอยไปห่างๆจากตู้ ช้าไปแล้วแจกันกำลังหล่นลงมาแล้ว แต่ว่าอดัมกำลังรับมันแล้ว แจกันปลอดภัยดี ส่วนแซลลี่ก็ปลื้มปิ่มใจ
Hey!
เธอคือซูเปอร์ฮีโร่ของฉันอดัมสมควรได้รับอ้อมกอด ข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์ช่างยากเหลือเกินการสอบครั้งนี้สำคัญมากๆเพราะว่าคะแนนครั้งนี้จะเป็นการตัดสินคะแนนรวมของอดัม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในเมื่อเพราะอดัมนั้นไม่ได้เรียนมาเลยสักนิดสงสัยว่าฉันจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ใช้แว่นพิเศษ ดีนะที่แซนลี่อยู่ที่นี่เพราะว่าเธอนั้นเก่งวิชานี้เอามากๆคุณเชื่อมั่นในความรู้ของเธอได้ แล้วก็เห็นได้ชัดว่าอดัมนั้นลอกข้อสอบได้เก่งมากๆได้เวลาส่งงานแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ ได้ไงเนี่ยฉันได้เกรด F เหรอ ดูเหมือนว่าครั้งนี้แซนลี่จะจำวันที่ต่างๆสลับกันในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีโกงอย่างอื่นซะแล้วสิอดัมถอดแว่นตาของเขาออกแล้วก็กลับมายังในปัจจุบันและครั้งนี้เขาจะไม่ยอมพลาดแน่นอนไม่มีทางฉันจัดการเองวันนี้ฉันจะลอกข้อสอบของอีริก <laughs> สรุปแล้วคะแนนเป็นยังไงบ้างอดัมมั่นอกมั่นใจว่าเขาจะต้องได้คะแนนดีแน่นอน แต่ก็ดูเหมือนว่าอาจารย์แคนดิสจะไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่ อุ๊ยเกรด F อีกแล้วเหรอ ยิ้มอะไรของเธอเนี่ยเฮ้แซลลี่คะแนนของเธอยิ่งแย่กว่าอีกอดัมน่าจะใส่แว่นอีกครั้งก่อนที่จะลองอีกรอบ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเอริกไม่ได้ฉลาดมากสักเท่าไหร่ ในที่สุดก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วก็ดูเหมือนว่าอดัมไม่อยากจะเสี่ยงถอดแว่นตาพิเศษของเขาออกเราไม่มีวันรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกบ้างอืมกลิ่นหอมหวนดีจังเลยสลัดซีฟู้ดเป็นของโปรดของอดัมเลยล่ะเอาล่ะกินอีกสักคำดีกว่าโอ้ยดูเหมือนว่าสลัดนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรล่ะที่จะทำให้ท้องของเขาปั่นป่วนได้ขนาดนี้โอ้แย่แล้วสิฉันน่าจะเอาแฮมเบอร์เกอร์มากินแทนที่รักเป็นอะไรไปหรือเปล่าอ๋อ no ดูท่าทางว่าอดัมจะแย่ซะแล้วสิเขาจะต้องรีบไปห้องน้ำด่วนจี้เลยเย้ ทันเวลาพอดีโชคดีนะที่ไม่ต้องต่อแถวผักกาดเน่าแย่จังไม่ใช่อะไรที่จะกำจัดได้ภายในนาทีเดียวเฮ้นี่เขาจะอยู่ในนั้นอีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะห้องน้ำมีแถวยาวเหยียดแล้วเนี่ยอดัมที่รักจ๋าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าออกมาเถอะนะนะนะคนติ๊งตองผ่านไป สองสาม ชั่วโมงอดัมก็ออกมาจากห้องน้ำได้สักทีถ้าเธอถอดแว่นออกซะก็คงน่าจะดีกว่านะก็ได้ฉันจะถอดเดี๋ยวนี้แหละโอ้ยเป็นเพราะสลัดเน่าแท้ๆเชียว อนาคตบอกว่าวันนี้เราควรจะงดอาหารกลางวัน ทีนี้อดัมก็รู้แล้วว่าบางครั้งสลัดมันก็เน่าได้เหมือนกัน ช่วงพักนั้นยอดเยี่ยมที่สุดเลย คุณจะเล่นฟุตบอล หรือว่าพูดคุยเม้ามอยกับแฟนก็ได้หากว่าคุณต้องการ แต่ว่าอย่าทำอะไรปุบปับซะล่ะ ซาลีทำท่าทางพิลึกกึกกือทีเดียว คุณคงจะต้องเดินหัวปูดไปทั้งวันแล้วล่ะ ก็ขำดีอยู่หรอก แต่ว่ามันเจ็บนะ ดูเหมือนว่าจะต้องเปลี่ยนปัจจุบันนิดหน่อยซะแล้วล่ะ ทีนี้อดัมก็รู้แล้วว่าลูกบอลมันจะมาจากทางไหนเจ้าไปเลย อดัม แต่ว่าอาจารย์แคนดิสเจ็บแทนนะสิ เธอเดินเข้ามาในห้องผิดเวลาจริงๆ ดูเหมือนว่านักเรียนจะมีปัญหาเข้าซะแล้วสิ โอ้ย มันไม่ใช่อนาคตที่ดีสักเท่าไหร่แฮะ เซนลี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องดวงดี เพราะอย่างนั้นเธอถึงได้ซื้อลอตเตอรี่ คุณจะไม่เชื่อในดวงได้ยังไงกันล่ะ ถ้าหากว่าสาวสวยขนาดนี้สัญญาว่าจะได้รางวัลใหญ่ ได้เวลาเริ่มแล้ว เซนลี่มุ่งมั่นและมีความหวังอย่างสูง ใบแรก ใบที่สอง อย่างน้อยก็ต้องชนะให้ได้สักใบหนึ่ง เอาอ้าว อดัมอยู่นี่ไง เขาไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ แต่เราไม่รู้หรอกว่าโชคจะไปรอเราอยู่ที่ไหน แต่ว่าแซลลี่ไม่มีโชคเอาซะเลย ไม่ถูกสักกระใบเดียว เฮ้ย แย่จังเลยเนาะ ส่วนอดัมก็มีไอเดียที่ยอดเยี่ยม เขาควรจะดูจนกว่ารายการจะจบ แล้วก็เขียนเลขที่ถูกรางวัลทั้งหมด เรียบร้อย แล้วก็กลับมายังในยุคปัจจุบัน อดัมก็ได้เลือกตัวเลขที่ถูกต้อง แซลลี่คงจะตกใจน่าดูเนาะ ที่อยู่ๆแฟนของเธอก็ดวงดีขึ้นมาซะงั้น ทุกๆอย่างเป็นไปตามแผน ลอตเตอรี่ของแซลลี่ไม่ถูกรางวัล แต่ว่าของเขาโชคดีถึงขั้นได้รางวัลใหญ่ ว้าว พวกเรารวยกันแล้ว เร็วๆเข้า รีบไปรับเงินกันแล้ว อดัมดีอกดีใจอย่างมากที่เขาถูกรางวัล แต่ว่าเขาลืมใส่แว่นพิเศษ แล้วทีนี้อดัมก็ไม่รู้ว่าเขาดันไปวางไว้ที่ไหน นี่มันเป็นวันที่แย่ที่สุดเลย เขากำลังจะรวยอยู่แล้วเชียว นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะบริจาคเงิน ทำไมไม่ลองช่วยคนจนดูบ้างล่ะ เขายังไม่ได้เงิน แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะมอบแจ็คเก็ตตัวเนี้ยให้กับผู้ชายคนนี้ เขาจะได้อบอุ่นขึ้นมาสักนิดนึง ช่างใจดีเสียเหลือเกิน แต่ก็ดูเหมือนว่าอดัมไม่ได้เอาของออกมาจากกระเป๋าแจ็คเก็ต และความรวยของเขาก็ตกไปอยู่กับผู้ชายคนนี้แทน ทีนี้เขาก็เป็นราชาของโลกใบนี้แล้วล่ะ เฮ้อดัม เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า โอ้แย่แล้วสิ แว่นฉัน แล้วก็ลอตเตอรี่ ไม่นะ อย่าอย่าให้คนไร้บ้านคนนั้นไปไหนนะ เอาเอาเขาหายไปไหนซะแล้วล่ะ ไม่มีใครอยู่ใต้รั้วเลย แต่จะว่าไป คนที่มีลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่กับแว่นตาวิเศษ จะมาทำอะไรอยู่แถวนี้ล่ะ คนแบบนั้นส่วนใหญ่จะขับรถหรูๆแพงๆ ทำไมกันล่ะ คนคนนั้นควรจะเป็นฉันสิ แซนลี่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอกำลังเลือกเสื้อผ้าใหม่อยู่ เธอกับอดัมจะซื้ออะไรก็ได้ แต่ว่าอดัมกลับมามือเปล่า ไม่มีเงิน ไม่มีลอตเตอรี่ แล้วก็หัวใจแตกสลาย แต่ว่าแซลลี่จะคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ พวกเรายังมีกันและกันนะ และนั่นก็ดีกว่าลอตเตอรี่ใบไหนๆทั้งนั้น คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราเกี่ยวกับแว่นตาวิเศษหรือเปล่า คุณอยากจะเห็นอนาคตไหม บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom สแลกยังไงล่ะ